แสงแดดกลางทะเลทรายถูกรวมแสงให้เกินกว่าจุดเดือดเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กระทำได้ด้วยกระจก3 ใน 4 ส่วนของโลกที่เราคุ้นเคยคือไฮโดรเจน แต่แค่เพียงน้อยนิดในเซลล์เชื้อเพลิงก็นำพาไปได้ไกล เคยรู้สึกเหมือนคุณเป็นเพียงเฟืองตัวเล็กๆในเครื่องจักรใหญ่บ้างไหมครับ งั้นกระโดดขึ้นบันไดเลื่อนพร้อมฝูงชนสิ เมื่อลงเข็ม 3,000 ครั้งต่อนาที ถ้าคุณยังไม่สะทกสะท้านงั้นรอเจอเครื่องสักซะก่อน มาแกะฝาเครื่องกลพวกนี้ออก แล้วดูมันทำงานยังไง มีวิธีการควบคุมพลังงานแสงอาทิตย์อยู่หลายอย่างครับ เช่นการใช้แว่นขยายหรือกระจกโค้ง สองอย่างที่รวมแสงอาทิตย์เพื่อเพิ่มความร้อนสูงขึ้น และนั่นจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักประดิษฐ์ของโซลาวัน ทำการสร้างโรงไฟฟ้าแพร่ความเป็นพิษต่ำ ที่นี่ครับในทะเลทรายโมฮาวีเนวาดา มาดูกันว่ามันทำงานยังไง ในทะเลทรายที่แสงแดดส่อง300 วันต่อปี กระจก 200,000 แผ่นวางขอบชิด เรียงเป็นแถวเป็นแอ่งโค้งพาราโบลาหลายร้อยแถว สะท้อนแสงแดดด้วยพื้นที่ผิวหน้ากว้างราวๆ50 สนามฟุตบอล ซึ่งสร้างกระแสไฟฟ้าได้มากพอจะเก็บพลังงานไว้ให้บ้านเรือน 14,000 หลังตลอดปีครับ ใช่ครับ เราพูดถึงดวงอาทิตย์ แต่ไม่ใช่เซลล์ซิลิคอนที่มีราคาแพงแค่ที่อยู่ในเครื่องคิดเลขหรอกนะครับ มากขนาดนี้ต้องใช้เงินมหาศาลทีเดียว นี่คือแสงแดดที่มีความเข้ม 70 เท่าของความเข้มปกติ ร้อนพอที่จะเผาผิวหนังคุณได้ทันทีครับ แต่ที่นี่มันรวมกันให้ความร้อนแก่น้ำมันในท่อเหล่านี้ น้ำมันร้อนนั้นถูกนำไปต้มน้ำ เกิดเป็นไอน้ำที่ไปขับกังหัน เพื่อสร้างกระแสไฟฟ้า ดูง่ายนะครับ งั้นก่อนที่คุณจะออกไปสร้างสักเครื่องมีปัญหาให้ต้องแก้ที่โรงผลิตไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์แบบนี้นิดหน่อย ข้อแรก กระจกธรรมดาที่บ้านน่ะไม่ได้สะท้อนแสงได้มากพอสำหรับงานนี้ครับ ข้อ 2 กระจกคุณต้องเคลื่อนที่ทั้งวัน ดวงอาทิตย์ ก็โลกนั่นแหละไม่ได้อยู่นิ่ง และสุดท้าย ทำไงกับโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ตอนกลางคืนล่ะ เอาล่ะครับสิ่งท้าทายแรกกระจกครับ กระจกในบ้านเหมาะสำหรับแต่งหน้าครับแต่ข้างหลังได้พ่นเคลือบคุณภาพต่ำไว้เพื่อดูดซับแสงจำนวนมาก กระจกห้องทดลองใช้เงินเคลือบไว้ให้สะท้อนแสงส่วนใหญ่ที่ตกกระทบ ส่วนกระจกที่นี่มีการเพิ่มรอยบากเข้าไป ซึ่งสะท้อนแสงที่มาตกกระทบเกือบ 100% เพื่อเพิ่มความร้อนให้มากขึ้นมันจะถูกทำให้โค้ง นี่เป็นการรวบรวมแสงไปยังท่อน้ำมันที่ตั้งไว้เหมาะเหม็งในจุดรวมแสง การรวมแสงมันก็เรื่องหนึ่ง ทำให้มันใช้ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ วิศวกรจึงหุ้มท่อน้ำมันในกระจกชนิดพิเศษ ที่เพิ่มความเข้มข้นลำแสงให้มากขึ้น ก่อนที่น้ำมันร้อนจะเดินทางผ่านไปตามท่อเป็นระยะเกือบ 20 กิโลเมตร มันก็ร้อนกว่าจุดเดือดของน้ำถึง 4 เท่า ซึ่งร้อนกว่าน้ำมันที่เราใช้ทอดอาหารถึง 2 เท่านะครับ น้ำมันถูกสูบเข้าไปในถังของโรงงานและพร้อมสำหรับการต้มน้ำ ท่อน้ำมันวิ่งผ่านจุดศูนย์กลางของท่อน้ำเหล่านี้ น้ำก็จะดูดซับความร้อนจากน้ำมันเปลี่ยนเป็นไอน้ำพุ่งตรงไปที่สถานีที่เครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าทั้งหมดจากโรงไฟฟ้านี้ ผลิตจากกังหันไอน้ำแบบดั้งเดิม ไอน้ำขับเคลื่อนใบเบลดที่ปั่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซึ่งส่งกระแสไฟฟ้าให้โครงข่ายไฟท้องถิ่น เมื่อไอน้ำขับใบเบลดกังหัน มันก็จะเย็นลงและสูญเสียไอน้ำไป มันไม่ร้อนพอที่จะ ไปขับอะไรได้อีก แต่ก็ยังเป็นไออยู่ มันต้องเย็นลงก่อนที่จะถูกใช้อีกครั้ง ดังนั้นมันจึงไปกลายเป็นหยดฝนในห้อง ที่ไอน้ำจะถูกดัก กลั่นตัวและกลับคืนสู่ระบบ ความท้าทายที่สองของเครื่องนี้คือการไล่ตามวงโค้งของดวงอาทิตย์ครับ ดอกทานตะวันเคลื่อนที่ทั้งวันเพื่อรับพลังงานของแสงอาทิตย์ ถ้ากระจกเหล่านี้ติดไว้ที่หนึ่งเหมือนกับแผงโซล่าดั้งเดิม มันจะให้ศักยภาพสูงสุดแค่วันละไม่กี่นาที ดังนั้นมอเตอร์ไฟฟ้าจึงถูกติดตั้งในกลุ่มกระจก ช่วยหันตามโค้งดวงอาทิตย์ได้ สำหรับความท้าทายที่ 3 เกิดอะไรขึ้นหลังอาทิตย์ตก ไร้แสงไร้พลังงาน มีแผนสำหรับถังเก็บพลังงาน เติมเกลือหลอมเหลวดักความร้อน แต่มันยังอยู่บนกระดานออกแบบครับ ดังนั้นกลางคืนโซล่าวันสลับใช้เตาเผาแก๊สธรรมชาติทำให้กังหันหมุนต่อไป ดีที่ความต้องการใช้กระแสไฟฟ้าสูงสุดคือช่วงกลางวันนะครับ นั่นคือช่วงที่เครื่องกลนี้ส่งถ่าย และสิ่งนี้ทำหน้าที่ส่งผ่าน พลังงานไฟฟ้า 60 เมกะวัตต์ที่แทบไม่มีการแพร่ของสารพิษ ป้องกันรถยนต์ 20,000 คันที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ให้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศทุกๆปี โซลาวัน เครื่องกลยักษ์ใหญ่กับฟุตปรินซ์อันน้อยนิดดักจับพลังงานจากดวงอาทิตย์ ไม่มีเวทมนต์ แต่ทำสำเร็จด้วยกระจก และไม่มีควันครับ มอเตอร์ไซคันนี้ขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจน ธาตุสามัญและมีมากที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จักครับ ผู้สร้างมันเขาตั้งชื่อมันว่า ENV คำย่อของ Emission Neutral Vehicle คุณสามารถชงน้ำชาจากของเพียงสิ่งเดียวกับที่ออกมากับไอเสีย เดาสิครับ ก็น้ำไง และที่ทำให้ ENV วิ่ง ก็คือเจ้าเครื่องต้นกำลังจิ๋วที่ชื่อเซลล์เชื้อเพลิง ซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้ามากพอจนทำให้รถวิ่งได้ครับ ไม่เลวสำหรับเครื่องยนต์ที่วิ่งได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็โอเคมันไม่ใช่จรวดอยู่แล้วอะ แต่มันใช้เชื้อเพลิงขับจากศาสตร์ของจรวด ระบบเซลล์เชื้อเพลิงขับชนิดแรกที่ใช้ได้จริงพัฒนาโดยนาซาในช่วงต้นยุค 60 เพื่อให้กำเนิดกระแสไฟฟ้าในกระสวยอวกาศ วิธีที่ดีในการเข้าใจเซลล์เชื้อเพลิงคือดูว่าผลิตไฮโดรเจนได้อย่างไรและอันที่จริงมันก็อาจจะง่ายครับ เติมน้ำเข้าไปในภาชนะ และเดินกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไป มันจะแยกไฮโดรเจนและออกซิเจนออกจากโมเลกุลของน้ำ ขบวนการนี้เรียกว่าอิเล็กโทรไลซิส นี่คือวิทยาศาสตร์เบื้องหลังการผลิตก๊าซไฮโดรเจน ทีนี้ถ้าคุณทำขบวนการมันย้อนกลับและหาวิธีการให้ไฮโดรเจนและออกซิเจนรวมตัวกัน คุณก็จะผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา พร้อมๆกันกับน้ำและความร้อนนิดหน่อย แต่ว่ายังไม่ใช่เซลล์เชื้อเพลิงนะยัง คุณจะต้องหาวิธีควบคุมพลังงานไฟฟ้านี้ให้ได้เสียก่อนนะครับ เพื่อให้พลังกับรถเนี่ยมันจะต้องไม่กินที่และก็พามันไปได้ด้วย นี่คือการทำงานของมันครับ ช่องลมที่อยู่ใกล้มือจับ ดูดอากาศด้านนอกเข้าสู่เซลล์เชื้อเพลิง แรงดึงดูดระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนช่วยให้เซลล์เชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้า และนั่นมันเป็นเรื่องของอิเล็กตรอน กระแสไฟฟ้าเป็นเพียงแค่การไหลของอิเล็กตรอน หน้าที่พื้นฐานของเซลล์เชื้อเพลิงก็คือปลดปล่อยพวกมัน ไฮโดรเจนเข้าสู่เซลล์เชื้อเพลิงทางด้านซ้ายออกซิเจนทางด้านขวา ฟิล์มแพลตินัมที่ถอดอิเล็กตรอนสีเหลือง จากไฮโดรเจนทิ้งโปรตอนไว้เบื้องหลัง ทั้งคู่ถูกดึงดูดโดยออกซิเจนจากอีกทางด้านหนึ่งแต่อิเล็กตรอนถูกหยุดไว้ที่แผ่นเยื่อนี้ครับ พวกมันต้องหาทางกลับไปหาโปรตอน ทางออกเพียงหนึ่งเดียวคือไปตามเส้นลวดสู่มอเตอร์ไฟฟ้าที่ปั่นสายพานขับและเฟืองที่ล้อหลัง เราจะเดินทางผ่านมอเตอร์พวกอิเล็กตรอนก็พบทางไปยังอีกด้านของเซลล์เชื้อเพลิงเมื่อมันเจอกับโปรตอนและออกซิเจน มันก็จะสร้าง H2O ซุปทางเคมีที่เราเรียกว่าน้ำ ของเหลือเพียงอย่างเดียวที่เซลล์เชื้อเพลิงนี้พ่นออกมา และอย่าเพิ่งขำเรื่องที่มีเครื่องยนต์จักรเย็บผ้าด้วยเพราะเจ้าหนูนี่ให้กำลังได้60เครื่อง โอเคเจ้า ENV มีพลังงานแล้วมันจะวิ่งได้ยังไง ง่ายมาก เซลล์เชื้อเพลิงจะทำงานตลอดไปตราบใดที่มันมีแหล่งของไฮโดรเจน เมื่อเซลล์เชื้อเพลิงหมดไป ที่ต้องทำก็คือเติมมันซะ ซึ่งเตรียมไว้ที่นี่เรียบร้อยแล้ว ที่มหาวิทยาลัยลาฟเบโรในอังกฤษ ที่ซึ่งให้กำเนิดต้นแบบ การเติมเซลล์เชื้อเพลิงน่าตื่นเต้นเหมือนการเติมน้ำมันรถยนต์ของคุณ เว้นแต่ไม่มีไอ และไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ในแบบดั้งเดิม เสียงเดียวที่คุณจะได้ยินจากเครื่องยนต์นี้ คือเสียงยางบนถนนครับ เรายังเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีกับการมีรถพลังไฮโดรเจนอยู่ในลานจอด แต่เมื่อถึงตอนนั้นคุณอาจจะมีเซลล์เชื้อเพลิงส่วนตัวเพื่อขับเคลื่อนหรือว่าถ่ายเติมให้สิ่งของต่างๆทุกๆที่ และใช่ครับมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่คือการเคลื่อนย้ายระดับมวลที่ยิ่งใหญ่ วันแล้ววันเล่า เป็นประจำสม่ำเสมอ ในสำนักงานบางแห่งผู้เชี่ยวชาญด้านพลศาสตร์การไหลศึกษารูปแบบของเรา เพื่อพาเราไปยังเครื่องกลที่ดูเผินๆก็เป็นชุดขั้นบันไดบนสายพานลำเลียง แล้วมันทำงานได้ไง บันไดเลื่อนไม่เพียงแต่พาเราขึ้นชั้นบนนะครับมันเคลื่อนย้ายฝูงชนโดยที่ไม่ทำลายข้าวของด้วย นักออกแบบบันไดเลื่อนทุกวันนี้มีสิ่งท้าทายหลัก3อย่างครับ ให้มันทำงานราบรื่นให้มันเงียบและปลอดภัย การขับเคลื่อนบันไดเลื่อนที่ไม่เคยว่างเหมือนการดึงรถอเนกประสงค์บรรทุกเพียบขึ้นบนเนิน30องศาแต่ภายใต้เครื่องจักรนี้ มันไม่มีอะไรนอกจากมอเตอร์เล็กๆบางเบา ขนาด10แรงม้ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แน่นอนมันหมุนเร็วแต่ไม่มีทางขับบันไดเลื่อนอัดเต็มพิกัดได้ มันถูกติดตั้งเพราะมันมีเสียงอันเงียบเชียบ เป็นสิ่งจำเป็นมากถ้าคุณอยากให้คนใช้มันในที่สาธารณะ ถ้าเราใช้มอเตอร์ขับโดยตรงที่ใหญ่กว่ามันจะเกิดเสียงดังมากกว่าครับ ดังนั้นเพื่อผลิตกำลังให้พอเจ้าเพื่อนตัวน้อยเนี่ยต้องมีชุดเฟืองทด ชุดเฟืองทดทดรอบการหมุนของมอเตอร์ แล้วแปลงเพิ่มกำลังม้าส่งให้เฟืองขับที่ใหญ่กว่า และเมื่อคุณลากอะไรขึ้นเนินกำลังมักสำคัญกว่าความเร็วนะครับ แต่นี่เป็นเครื่องจักรที่ทรงพลังจนอาจเป็นอุบัติเหตุถึงตายได้ซึ่งยังคงเกิดขึ้นได้ทั่วโลก จนเป็นเรื่องปกติ ถ้าเผลอตกลงไปในนี้ คุณอาจนึกว่าตกไปในขากรรไกรปลาฉลามอ๋อไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ อุบัติเหตุจากบันไดเลื่อนแต่ละปีเนี่ยฆ่าคนมากกว่าฉลามซะอีกนะครับ ดังนั้นเมื่อพูดถึงเรื่องความปลอดภัยนักออกแบบตรวจดูทุกตารางนิ้วของบันไดเลื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองส่วนที่แสนกดที่สุดเมื่อเราใช้โดยสารวิธีการก้าวขึ้นและก้าวลงจากมันครับ เพื่อชีวิตง่ายขึ้นพวกเขาจึงได้สร้างระดับขั้นบันไดขั้นแรกๆให้ราบเหมือนทางเดิน เมื่อคุณก้าวขึ้น และให้เวลาคุณปรับตัวก่อนที่ขั้นด้านล่างจะเลื่อนขึ้นมา บันไดเลื่อนบางรุ่นก่อนหน้านั้นบีบให้ลูกค้าต้องกระโดดขึ้นไปบนขั้นแรก ไม่ใช่ความท้าทายที่คุณมองหาในห้างศูนย์การค้าแน่ๆแต่ละขั้นมีล้อด้านบนและด้านล่างอยู่ตรงปลายซึ่งพอดีกับช่วงรางสองชุด ชุดล้อด้านบนต่อเข้าด้วยกัน จัดเป็นโซ่คู่ขนานอยู่ในวงที่ต่อเนื่อง ล้อลูกโซ่นี้พอดีกับเดือยของเฟืองขับหลัก และกับรอยหยักในล้อขับหลักด้วย ขั้นบันไดยกและคงระดับไปตลอด ความเร็ว 1-3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วพับลงเพื่อให้คุณก้าวออก ตอนที่ขึ้นอยู่คุณเกาะยึดกับราวจับที่เลื่อนตาม พวกมันมีลูกกลิ้งและเส้นทางของตัวเองแต่ถูกขับเคลื่อนด้วยกลไกเดียวกันกับขั้นบันได จึงอยู่ในตำแหน่งอย่างสอดคล้องกันที่สุด ดีไซน์อื่นที่เป็นที่ยอมรับของเครื่องกลนี้คือฟันหวีและรางขั้นบันไดที่สุดปลายรางเลื่อน มันทำงานร่วมกันเพื่อกันเชือกผูกรองเท้าขยะและมือน้อยๆอันแสนสนไม่ให้ติดครับ และถ้าราวบันไดเกิดทำงานไม่เข้ากันขึ้นมาถ้ามีอะไรไปติดหรือทำให้ช้าลง หรือตัวจับผลในฟันหวีรับรู้สิ่งผิดปกติ เบรกจะนำพาให้ทุกสิ่งหยุดอย่างปลอดภัย บันไดเลื่อนนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกเพื่อใช้เดินทางในสวนสนุกเมื่อปี 1896 ตอนนี้มีคนขึ้นมันมากกว่า 90,000 ล้านครั้งต่อปี เฉพาะในอเมริกาเหนือ และเวลาเดียวที่เราจะสังเกตพวกมันคือตอนที่มันเสียเราต้องก้าวฉุดตัวเองและข้าวของของเราตลอดทางขึ้นชั้นต่อไปเลยครับ รอยสักได้เกิดขึ้นมาตั้งหลายพันปีแล้ว มันไม่เคยเป็นที่แพร่หลายมากกว่านี้ ผู้ใหญ่อเมริกัน1 ใน 8 คนมีรอยสักอย่างน้อย1แห่ง นั่นปาเข้าไปตั้ง40 ล้านคน ซึ่งออกจะบ้าไปหน่อยเมื่อมาคิดว่าต้องเจ็บแค่ไหนเพื่อให้ได้มาแล้วก็ยังลบไม่ออกซะด้วย เป็นจักรกลงูหางกระดิ่งที่พ่นหมึกแทนที่จะเป็นพิษ ก็แล้วเครื่องนี้มันทำงานยังไงอ่ะ ดูอย่างผิวเผินนะเครื่องสักลายก็ออกจะธรรมดาธรรมดา คุณสร้างเองได้โดยใช้มอเตอร์จากเครื่องเป่าผมหรือว่าแปรงสีฟันระบบสั่นพร้อมกับสายกีตาร์และยางลบ หมึกของคุณก็เอามาจากปากกาลูกลื่นธรรมดาก็ได้ หรือว่า คุณจะฝนไม้ให้แหลม จุ่มสีตรงปลายแล้วก็ จิ้มลงไปในหนังคุณ อย่าพยายามทำแบบนี้ที่บ้านนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อสร้างรอยสักคือการเจาะหนังกำพร้าหรือชั้นผิวหนังด้านนอก และฝากสีเอาไว้ในชั้นหนังแท้หรือผิวหนังชั้นที่สอง ราวๆ1 มิลลิเมตรใต้ชั้นผิวหนัง และเจ้าเครื่องนี้มันทำมากกว่า50 ครั้งต่อวินาทีครับ หมายถึงทุกๆนาทีบนเก้าอี้ คุณจะถูกแทง 3,000 ครั้ง ถ้าใช้เวลา3 ชั่วโมงเพื่อให้ได้100ก็ต้องเจาะถึง 540,000 ครั้งแน่ แล้วมีปัญหาเรื่องของความละเอียด คุณสร้างรายละเอียดศิลป์ไม่ได้ถ้าขาดความแม่นยำระดับเล็กที่สุด เครื่องกลสักลายควบคุมความลึกของเข็มความเร็วและขั้นตอนการใช้ภายในเศษส่วนมิลลิเมตร มันเจ็บเหมือนกับการกรอฟัน เสียงเหมือนการกรอฟัน และก็แม่นยำเหมือนกับการกรอฟันน่ะ มาเริ่มต้นด้วยกลุ่มชิ้นส่วนและยางยืด1เส้น แบ่งมันออกเป็น3พื้นที่หลักนะครับ คือฐาน กลไกในเครื่องและหัวเข็ม แน่นอนว่าส่วนปลายก็คือหัวเข็ม บัตรกรีติดอยู่กับแขนโลหะที่เชื่อมต่ออยู่กับแถบป้องกัน ส่วนที่ทำหมดทุกอย่างทั้งเคลื่อนขึ้นหรือลง สปริงเชื่อมต่อแถบป้องกันเข้ากับส่วนฐาน ก้อนโลหะที่ดูคล้ายหูกระต่ายที่มีสลักข้างใน แล้วยางยืดล่ะ ก็เอาไว้ป้องกันหัวเข็มที่เร็วเกินไปไม่ให้หลุดจากร่องตรงนี้ไม่มีสีออกนอกเส้น เครื่องสักลายจะติดตั้งเข็มสักไร้สนิมที่คมกริบเอาไว้ ปลายเข็มต่างจากเข็มจากเย็บผ้าธรรมดา หัวเข็มสักรุ่นใหม่ดาหน้ามาในรูปแบบหลากหลายครับ อาจจะดูล้าสมัย แต่มันถูกสร้างเพื่อรับมือกับความซับซ้อนอันน่าทึ่งแล้วก็ คำขอพิเศษสุด หัวเข็มสร้างรูที่เล็กและต่อเนื่องในชั้นผิวหนัง นึกภาพเครื่องเย็บผ้าเย็บปักผ่านสิ่งทอ น้ำหมึกถูกฝังเอาไว้ในผิวหนังก็เหมือนกับด้ายที่ใช้ทำรอยเย็บผิวหนัง จะต้องยืดออกตึงในระหว่างการสัก ถ้าปล่อยให้หย่อน หัวเข็มก็จะติดหนึบหมึกจะไหลออกและจะพากันยุ่งเหยิง ลองดูวิธีทำงานบนลวดลายใหม่ เริ่มต้นจากร่างภาพก่อนครับ เพื่อจะทำการวาดเครื่องจะถูกตั้งสำหรับวาดเส้นละเอียด แล้วเราจะบรรจุหัวเข็มไว้กลมๆเหมือนกับปลาดินสอ หลังภาพร่างเสร็จสมบูรณ์ก็ได้เวลาแรงเงา ดังนั้นเครื่องสักจึงต้องการฟันชุดใหม่ หัวเข็มแรงเงามีโครงสร้างภายนอกเหมือนหวี โครงสร้างหัวเข็มยิ่งมีรูปรายละเอียดเท่าไหร่หมึกก็ยิ่งออกมากขึ้นครับ หัวเข็มจำนวนมากจะสร้างรูที่เหมือนกันซึ่งถูกเติมในคราวเดียว หัวเข็มตั้งต้นเร่งความเร็วโดยการควบคุมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และถูกควบคุมโดยเครื่องจ่ายไฟชุดนี้ มีคันเท้าเหยียบคอยเปิดและก็ปิดสี มันขับเคลื่อนให้หมุนในอัตราที่มากกว่า 4,000 รอบต่อนาที รถสปอร์ตที่วิ่ง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ใช้ความเร็วรอบเท่ากันนี้แหละครับ พลังเดินทางตามสายเคเบิลสู่ขดลวด และสร้างสนามแม่เหล็กขึ้น มันดึงแถบที่ใช้ป้องกันลง และกดให้หัวเข็มแทงลงไปยังผิวหนัง และทันทีที่แถบป้องกันแตกขดลวด วงจรไฟฟ้าก็จะถูกตัด ปิดสนามแม่เหล็กสปริงก็จะดีดแถบที่ค้ำอยู่ ทันทีที่ปะทะหน้า สัมผัสแม่เหล็กก็จะเริ่มทำงานใหม่หัวเข็มก็จะถูกกดลงอีกครั้งครับ อัตราเร่งของหัวเข็มในเครื่องมือนี้เร็วมากเทียบเท่ากับความเร็วปีกของนกฮัมมิงเบิร์ด แต่ปีกนก ไม่ได้ทำให้ปวดแสบปวดร้อน ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างใช้แล้วทิ้ง งานศิลป์นี้มีไว้รักษาครับ ไม่ว่าเพื่อชื่อเสียงทางสังคม ศรัทธาแห่งจิตวิญญาณ พิธีกรรมแห่งชาติพันธุ์ หรือเหตุผลที่พลาดพลั้งไปชั่วครู่ รอยสักคือการบวงสรวงขั้นสูงสุดที่เห็นได้จากการแสดงออกของคน เครื่องมือนี้คัดลอกรูปแบบศิลปะโบราณและทำให้สมบูรณ์ด้วยความรู้สมัยใหม่นิดหน่อย